จริงเหรอคะเนี่ย
ครับผมเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่าธรรมโมเขาจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้
โถธรรมโม เป็นเพราะตาแน่ๆเลยค่ะ โมเขาหลงตามาก พอผิดหวังจากตา เขาก็เลยเป็น
เป็นกระเทย
ค่ะ
ผู้หญิงที่ทั้งสวยแล้วก็มีเสน่ห์อย่างคุณ ผู้ชายคนไหนก็ต้องหลงไหลเป็นธรรมดา
แม้ รวมทั้งสารวัตรด้วยหรือเปล่าคะ
ผมว่าเราไปหาอะไรทานทางโน้นดีกว่านะครับ
ค่ะ
พี่ยอด ฉันว่าคู่นี้สมกันนะพี่เนาะ ยังกิ่งทองใบหยกเลยอะ ฉันพูดถูกไหมพี่ฉันว่าคู่นี้เนี่ยต้องเป็นเนื้อคู่กันแง่ๆอุ้ย จ้ะพี่ยอด
เรื่องบางเรื่องอะ
จ้ะ
ไม่ต้องพูดก็ได้
จ้ะพี่
เข้าใจไหมวะ
เข้าใจจ้ะพี่จัดเลยอุ้ย เราพูดอะไรผิดวะเนี่ย
คุณเพลินตาของไอ้ยอด อ่ะ มันบุญน้อย ชาติเนี้ย คงไม่มีโอกาสได้เชยชม
<coughs> นี่มันรูปคุณเพลินตานี่
คุณหนู
ฮันแน่ อย่าบอกนะว่านาย
เปล่านะครับ ผมไม่ได้คิดอะไร
ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันจะไปฟ้องพ่อ
คุณหนู ผมขอร้องครับ อย่าบอกพ่อกำนันเลย
ถ้าอย่างนั้นนายยอดก็ยอมรับความจริงมาสิว่านายน่ะชอบคุณเพลินตา
ชอบอ่ะ ก็เหมือนไม่ชอบครับ เพราะว่า ผมมันไม่คู่ควร
แล้วนายเอาอะไรมาวัดเหรอว่านายไม่คู่ควร
ก็ มันต่างชั้นกันนี่ครับ เหมือนดอกฟ้า กับหมาวัด เหมือน ไอ้ยง กับคุณหนู
นี่นายยอด ฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วย นายจะประชดฉันเหรอ
ไม่ครับ ผมแค่พูดความจริง คนเรา ต่างฐานะ ต่างกำพืชกัน ต่อให้รักกันแค่ไหน ก็ไปกันไม่รอด ผมเห็นมาหลายคู่แล้วครับ แรกๆ ก็รักกันดี แต่พออยู่กันไปนานๆ ความแตกต่างมันก็เริ่มชัดเจนขึ้น คิดไม่เหมือนกัน การกินอยู่ไม่เหมือนกัน แถมพูด ยังไม่เข้าใจกันอีก เพราะเหตุนี้ครับ ผมถึงบอกว่าคุณหนู ไม่เหมาะสมกับไอ้ยง
เก่งมากเพลินตาลูกรัก <laughs> นี่ก็แสดงว่าไอ้สารวัตรดนัยก็จะมาเป็นพวกเราแล้วสินะ
ยังไม่แน่หรอกค่ะป๊า สารวัตรเขาอาจจะชอบตาแต่บางทีเขาอาจจะไม่ร่วมมือกับเราก็ได้ค่ะป๊า
อย่างนั้นก็ต้องคอยดู เราเสร็จธุระเรื่องค้าไม้เมื่อไหร่พ่อจะลองทาบทามก็ดู แต่เขายอมมาเป็นพวกเราแล้วก็ ไอ้กำนันสอน มันต้องแพ้แน่
เฮ้ยเก่ง มาเนี่ยมีอะไรให้ดู
มีอะไรเหรอครู
มอเตอร์ไซค์ซูซูกิเครื่อง 125 ซีซี 2 สูบ รุ่น 007 ต่อให้คันอื่นที่ว่าแรงแค่ไหน ไม่มีใครขวดทันแน่เพราะว่าข้าดัดแปลงเครื่องยนต์ให้เองใหม่
ของฉันเหรอครู
ใช่สิวะ นี่ ตอนนี้นะ มีแต่คนจับตาเองอยู่นะ ถ้าขืนเองใช้รถคันเดียวที่ขายกาแฟเนี่ย สักวันเองต้องโดนซิลแน่ และอีกอย่างหนึ่ง คันนี้เครื่องมันแรงกว่าเดิม2 เท่า มันเร็วที่สุดในบ้านไม้งามเลยนะเว้ย
แต่นี่มันแพงมากเลยนะครู ครูไปได้คันนี้มาจากไหนอะ
กับมือสองอ่ะ นี่ ว่าไงเองอยากลองไหม
ลองครู
ไอ้พวกสารเลว นี่กะจะถางให้หมดป่าเลยหรือไง
เวรยามของพวกมันแน่นหนากว่าคราวก่อน แค่เราสองคนคงเอามันไม่ไหว แต่ถ้าเกิดได้ความร่วมมือจากพวกตำรวจ
ไม่มีทาง ยังไงสารวัตรดนัยเนี่ยไม่มีทางร่วมมือกับนางสิงห์เด็ดขาด และที่สำคัญ ถ้าเกิดว่ามีการประทะกันเมื่อไหร่ จะต้องมีคนตายเป็นเบือแน่ ฉันมีวิธีอื่น
ปล้นเงินเสียเล้งเหรอ
นี่ ครูจะพูดเสียงดังทำไมจะพูดให้ได้ยินกันทั้งหมู่บ้านหรือยังไง
เฮ้ย นี่เองจะบ้าเหรอวะ
ไม่ได้บ้า แต่ถ้าเกิดว่าเราปล้นเงินค้าไม้ของเสี่ยเล้งมันก็จะไม่มีปัญญาลงเล่นการเมืองแล้วที่สำคัญตอนนี้เสี่ยเล้งมันกำลังเป็นห่วงเรื่องไม้ของมัน มันคงไม่ทันได้คิดหรอกว่าพวกเราจะเปลี่ยนเป้าหมาย
เฮ้ย แล้วเองได้แผนนี้มาจากใครวะ ไอ้ยงเหรอ
ไม่ใช่ ฉันได้แผนนี้มาจากแนวร่วมคนใหม่ของเรา
ใครวะ
เขาสั่งให้ฉันบอกครู เอาไว้เมื่อพร้อมเมื่อไหร่ เดี๋ยวฉันค่อยบอกครูอีกทีละกัน
เฮ้ย
ไอ้ยอง
เฮ้ยพ่อกำนันคือฉันมา
ลูกสาวข้าไปทำงานแล้ว นี่เองคงไม่ได้นัดไว้สิท่า
โธ่พ่อกำนันก็ พ่อกำนันเล่นให้หมา เอ้ย คนมากันท่าฉันซะขนาดนั้นน่ะฉันจะเจอคุณหมอได้ยังไงล่ะครับ
เอ็งอยากเจอลูกสาวข้า เอาเงินมาสู่ขอสิวะ แล้วไหนที่รับปากไว้ นี่มันจวนจะเลยกำหนดเวลาแล้วเว้ย
ไม่ต้องห่วงหรอกพ่อ
ใครพ่อมึง
ฉันหมายถึงพ่อกำนัน ไม่ต้องห่วงพ่อกำนันฉันหาเงินมาได้แน่ ฉันไปเลยจ้ะ
ไอ้ยอง
ทำไมพ่อ
บ้านกู
ฉันจะเดินมาเปิดประตูให้ กลัวพ่อเมื่อย ไปแล้วจ้ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
อ้าวสวัสดีค่ะผู้กอง
ครับ
มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ผมอยากจะมาขอยาคุณหมอสัก2 เม็ดนะครับยาแก้ปวดครับ คือ ผมปวดหัวเรื่องข่าวมากเลยครับ
ข่าวอะไรเหรอคะ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าพวกชาวบ้านเนี่ยเขาจะเชื่อว่าผู้กอง <laughs> กับนายเก่ง ไร้สาระจริงๆเลยค่ะ
ไอ้ชาวบ้านนะไม่เท่าไหร่แล้วครับ แต่ตำรวจสิครับดันไปเฮเขาด้วย ผมก็เลยวางตัวลำบาก แถมนายเก่งนั้นมาพานโกรธผมอีก
นายเก่งถึงกับโกรธผู้กองเลยเหรอคะ
ผมก็ไม่รู้ว่าโกรธเรื่องนี้หรือเปล่า แต่มันไม่ยอมพูดกับผมอะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะผู้กอง เอาเป็นว่าถ้าฉันมีโอกาสได้เจอนายเก่งเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะลองถามเขาให้
ขอบคุณครับ
หรือว่าทางที่ดีเนี่ยฉันว่าผู้กองกับนายเก่งเนี่ยรีบหาแฟนเลยไหมล่ะคะ ไม่งั้นเนี่ยข่าวลือคงไม่จบง่ายๆแน่
ผมว่าให้นายเก่งหาไปคนเดียวดีกว่านะครับผมงานรัดตัวขนาดนี้นะผมขออยู่เป็นโสดดีกว่า
ค่ะ งั้นก็ หายปวดหัวเร็วๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณหมอครับ คุณหมอเป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะผู้กองฉันซุ่มซ่ามไปหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับคุณหมอ
ไม่น่าจะเป็นอะไรมากค่ะ
แน่ใจนะครับว่าเดินเองได้ครับคุณหมอ
ข้อเท้าฉันคงพลิกนิดหน่อยเดี๋ยวก็คงหายนะคะ งั้นผู้กองส่งแค่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ
ยง หยุดเป็นบ้าอะไรเนี่ยยง
ยง นี่นายมาต่อยฉันทำไมเนี่ย
มึงต้องมาทำไก่ไอ้คนหน้าไหว้หลังหลอก เสียแรงที่ฉันนับถือแกนี่แกเป็นคนดี ที่แท้แกมันก็ไอ้พวกฉวยโอกาสรู้ว่าคุณหมอเป็นของฉันอะแล้วแกมายุ่งทำไมวะ
พอได้แล้วยง
ผมจะพูดให้หมดคุณหมอ ผมจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งคุณหมอเด็ดขาด
ไม่มีใครแย่งได้หรอกยง เพราะฉันไม่ใช่ของนาย ฉันไม่ได้รักนาย
คุณหมอ
ฉันเป็นเพื่อนนายนะยง เพื่อน ที่นายสัญญาว่าจะไม่เรียกร้องอะไรจากฉัน ที่ผ่านมาฉันยอมรับ ว่าความดีของนายชนะใจฉันจนฉันคิดจะให้โอกาสนาย แต่ดูนายตอนนี้สิ นายเปลี่ยนไปมากแค่ไหนนายรู้ไหม
คุณหมอ ผมทำไปทั้งหมดเพื่อคุณหมอนะครับ
ไม่ นายทำเพื่อตัวนายเอง นายทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะครอบครองฉันเหมือนพี่จำเริญเหมือนผู้ชายคนอื่น ฉันผิดหวังในตัวนาย ผิดหวังมากจริงๆ
คุณหมอ
ไปซะ ถ้ายังอยากเหลือความเป็นเพื่อนต่อกันอยู่
บางสิ่งอาจดูไม่ดี หรือไม่สมควร และมันอาจไปรบกวนไปขวางหูขวางตาใครๆขึ้นอยู่กับเราสองคน ก็แค่ ใจสองใจ ผิดในแง่มุมของใคร แต่ฉันรู้ว่าฉันนั้นเลือกถูกแล้วเธอต้องทำใจ ตัวเธอเองให้ดีต้องทำใจ ว่ามันเรียกร้องหาใครแค่ทำตามใจตัวเองแบบไม่ต้องสนใคร
ขอโทษนะคะผู้กอง
ซื่อสัตย์กับใจแบบที่ฉันทำฉันรู้ว่ารักเธอหมดใจ ถูกผิดอยู่ตรง ไหน